เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่สาวสักครู่หนึ่งเขาจะถ่ายรูปชิดมุมนะครับ
โยสลับสลับขาให้นั่งตัว
อ่าหัวเข่าชนกัน
นุ่นครับเปลี่ยนขา
อ่ามองกล้องไว้นะครับ ด้านหลังมองกล้องเลยนะครับ
หากันยิ้มเยอะๆยิ้มเยอะๆ
อ่า
หนึ่งสองสาม
อันล่างอันล่างนะครับอันล่าง อย่ามีอะไรเส้นนะครับปากผมไว้ก็ได้ทั้งเส้น
อ่ามองกล้องครับ ดูด้านหลัง
มองไปที่กล้องเลยครับ
กล้องนี้ด้วยครับกล้องนี้ด้วย
สวยครับสวยครับ
หนึ่งสองสามยิ้มครับพ่อแม่ยิ้มเยอะๆครับ หนึ่งสองสาม
เอาล่ะอ่ะกลับหลังหัน นะครับกลับหลังหันเอาผ้าปูแล้วเดี๋ยว ให้ตัง พี่ลงมานับ ไม่ต้องนับนะครับเรียงเรียงแกะตังแล้วก็เรียงตัง เอา พี่ปูใหญ่ๆหน่อย ครับมีขั้นตอนอะไรอีกไหมครับ อ่าเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยโรย อ่ามันมีอะไรบ้าง ไม่มีอ่า อ่า นี่นี่อันนี้เป็นดอกไม้ป่ะเนี่ย ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นะ อ่าเราต้องกู้ครับเราต้องกู้เด็ดออกเด็ดออกเด็ดออกเลยเด็ดเป็นดอกเด็ดเด็ดเป็นดอก อันนี้ก็ได้พี่อันนั้นก็โรยได้นะครับเด็ดใบโรย อ่านะครับ อ่า สวยครับสวย สวยมากเลยนะครับ อ่า อะไรไงต่อครับพี่สาว อ่าให้ให้ทางนี้แบก ให้เก็บเลยครับพี่ อ่าพ่อเจ้าสาวเก็บเข้ามุมนะครับพอแบกไปหนักๆนะทำเดินไม่ไหวแล้วพี่เดินไม่ไหวเลยแบกไปข้างหลังเลยพาดบ่า พาดบ่าพาดพาดบ่าเลย แล้วแล้วเมื่อกี้นะผมประกาศแบบเมื่อกี้ไหมที่ที่บอกกับผม นะโอเคพี่เอาแบกแล้วก็แบกออกไปก่อน นะเออแบกก้มหลังหน่อยพี่พี่ก้มหลังของมันหนักนะครับพี่นะ <laughs> อ่า ก็ อ่า <laughs> ก็เป็นข่าวดีของเจ้าบ่าวเจ้าสาวอีกอย่างหนึ่งคือ เมื่อกี้ พ่อฝ่ายเจ้าสาวเขาบอกว่า เงินทั้งหมดเนี่ย ขันหมากเนี่ยจะมอบให้กับเจ้าบ่าวเจ้าสาวเอาไว้เป็นทุน นะครับช่วยประมือให้ทั้ง นะครับ จะมอบให้เจ้าบ่าวและเจ้าสาวไว้เป็นทุนทำมาหากินกันต่อไป <laughs> อ่านี่เอามาคืนแล้วเอามาคืนแล้ว <laughs> อ่า อ่า อ่ารับลูกรับเข้าไปรับ
เงินเงินสินสอดทั้งหมดเนี่ยป้าขอมอบให้ลูกเพื่อเป็นทุนในการทำมาหากินต่อไป ครับ
กราบกราบกราบลงไปเลยกราบไปกับพื้นเลยครับกราบไปกับพื้นเลยอ่านั่นแหละครับอ่ารับไปลูกรับไป อ่าพี่เลี้ยงมาช่วย รับไปหน่อย อ่า ติ๊กตีก็ได้ใครก็ได้รับรับรับนี่ไปก่อน อ่าอ่าอ่า ส่งไปทางโน้นเอา อ๋อไม่เป็นไรครับเหมือนกัน อ่าอ่าทีนี้ ครับ เขาไม่ได้ใช้แล้วมั้งเนี่ยตอนนี้ ตอนนี้เรียบร้อยใช่ไหมครับยกน้ำชาใช่ไหม ยกน้ำชาก่อนครับป๋า เอาเอาทีละคู่กันแหละทีละคู่กันแหละ อ่าทีละคู่นะครับทีละคู่ยกน้ำชาทีละคู่อ่ะอ่ะ เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอาทีละคู่อ่ะอ่ะเอาทีละคู่อ่ะนั่งนั่ง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนั่นแหละถูกแล้วล่ะ อ่ะ
ตอนนี้ไม่มีปัญหาแล้วทุกอย่างอยู่ที่เรา
ยังไงพี่